สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่างแดงเมืองฉอดอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาขัดฝาสูบกันนะฮะ ผมใช้กระดาษทรายเบอร์เปียกนะฮะหนึ่งห้าศูนย์นะฮะ ใช้ดีมันก็ต้องอยู่ที่ เบอร์แปดสิบหรือเบอร์ร้อยแต่ว่า ผมไปที่ร้านแล้วหาไม่ได้ก็เลยต้องใช้เบอร์ร้อยห้าสิบฮะ กระดาษทรายเบอร์หยาบ กระดาษทรายน้ำนะฮะ ขัดน้ำนะฮะ ก็ที่ผมต้อง ขัดฝาสูบฮะตรงนี้นะฮะ เพราะว่าผมประกอบเครื่องไปแล้วนะฮะสตาร์ทแล้วมันมีน้ำมันเครื่องซึมนะฮะ ก็เป็นเหตุให้รถกำลังอัดแลบนะฮะพอกำลังกำลังอัดแลบมันก็ ทำให้เดินเบาอ่าเดินเบาลวนนะฮะ บวกกันมันมีผลต่อความเร็วด้วยนะฮะพอกำลังอัดมันแลบนะฮะ ก็ผมจะขัด ฝาสูบนะฮะโดยใช้กระดาษทราย อ่าเบอร์หยาบนะฮะกระดาษทรายน้ำเบอร์หนึ่งห้าศูนย์นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆหาเบอร์แปดสิบเบอร์ร้อยได้ก็ก็ดีนะฮะ ก็เรากระดาษทรายวางแนบนะฮะกับพื้นเรียบๆนะฮะกระเบื้องนะฮะเป็นกระเบื้องนะฮะเรียบๆหรือใช้กระจกก็ได้นะเพื่อน หรือพื้นที่เรียบๆก็ได้นะฮะแนบแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ผมจะขัด ด้านนี้นะฮะ ของเสื้อสูบนะฮะ ให้มันเสมอกันนะฮะ เพราะว่าผมคิดว่าโรงกลึงไม่รู้เหมือนกันนะ เขาอาจจะปาดมาแบบ ในความคิดผมคิดว่ามันอาจจะไม่เสมอกันนะฮะเท่าที่ดูด้วยตาเปล่านะมันดูหยาบๆฮะ มันก็เลยอาจจะทำให้กำลังอัดแลบหรือน้ำมันน้ำมันเครื่องมันซึมออกฝานะฮะ ซึ่งมันมีผลต่อการเดินเบารถมันรวนนะฮะ ในรอบจัดๆก็มีส่วนฮะเพราะกำลังอัดมันแลบนะฮะทำให้กำลังอัดมันหายได้นะฮะ ก็ผมจะขัดพอประมาณนะฮะ ก็มาเริ่มกันเลยฮะ อันดับแรกเราก็ในเมื่อมันเป็นกระดาษทรายเปียกนะฮะเราก็ต้องเอาน้ำผมๆนะฮะ น้ำผมๆมัน ก็โทษด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นเท้านะครับ ก็ เดี๋ยวให้เพื่อนดูนะฮะ ว่ามันจะมีไอ้รอยขาวนะฮะ คือไม่ผมไม่ได้กดอะไรนะฮะแค่ผลักเฉยๆนะฮะ ก็เบอร์กระดาษทรายน้ำเบอร์ร้อยห้าสิบผมมองว่ามันมันค่อนข้างจะใช้เวลานานนะฮะ แต่ให้ดีก็เบอร์ร้อยเบอร์แปดสิบน่าจะน่าจะเห็นผลได้ไวกว่า อย่ากดอย่างนี้นะเพื่อนไม่ได้นะครับ มันอาจจะ ความเสมอของมันนะฮะอาจจะเอียงได้นะฮะ กำลังอาจจะอาจจะแลบยิ่งกว่าเดิมอีกนะฮะ ก็อย่างเงี้ยผลักไปผลักมาฮะ ก็เอาน้ำลงหน่อยอ่าเอาโอเคครับ เห็นเพื่อนดูนะ อ่าเริ่มขาวแล้วเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่า อ่า เห็นช่วงนี้ไหมมันขาวนะ แต่ช่วงนี้ยังเป็นรอยอยู่เห็นไหมฮะ อ่าแล้วก็ช่วงนี้นะฮะ อ่าทำให้เรารู้ว่าอ่า เสื้อสูบตัวนี้นะเขาปาดมามันไม่ค่อยได้สุนเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ว่าเขาปาดไม่ดีเขาก็ปาดดีนะฮะแต่ว่างานเขาเยอะก็อาจจะรีบไปหน่อยนะฮะ มันผมดูแล้วมันเหมือนเป็นคลื่นนะฮะ อันนี้ก็เริ่มขาวๆเลยเห็นไหม หลังจากที่เรา ขัดด้วยกระดาษทรายนะฮะ
โอเคครับ
หลังจากที่กัดไปสักพักหนึ่งนะเพื่อนไม่พักนะครับพักนานเลยนะ ก็ขาวแล้วนะครับ เห็นรอยชัดเจนฮะว่าลงกลึงเขาปาดฝาให้ผมไม่เรียบนะฮะเป็นเส้นเลยนะฮะเห็นเห็นอยู่ ก่อนหน้านี้เป็นเส้นมากกว่านี้ครับแต่ว่าอันนี้ผมขัดมาระยะหนึ่งแล้วครับก็คิดว่า โอเคนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะใช้ feeler gauge ในการ วัดนะครับว่าผ่านไหมครับ ก็คือ โอเคครับ เสมอกันหมดแล้วนะฮะ ขัดฝาสูบนะเพื่อนๆเห็นรอยไหมฮะ นี่นะฮะ กำลังกำลังอัดแลบได้นะฮะ แต่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเรียบฮะ แต่ที่เป็นรอยตรงนี้ก็สาเหตุมาจากอ่า ความผิดพลาดนะฮะ
ผลักผลักไปผลักมานะ ไม่ต้องกดฮะ
ก็ประมาณนี้เพื่อน ฝนตกย้อนแสงหน่อย ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ feeler gauge วัดนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะฮะ ว่าได้ไหมฮะวัดทั้งสองด้านนะแนวขวางนะฮะนะฮะ ทาบอย่างนี้นะฮะ ดู ไม่ทะลุนะฮะ ผ่านนะฮะ โอเคครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะฮะ